สวัสดีครับ วันนี้ผมมาวิพากษ์ความเห็นของท่านดร.สมเกียรติ อ่อนวิมล อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องหนังสือที่ท่านพูดถึง Conversations with Thaksin นะครับ ซึ่งท่านได้ปราศัยไปสองครั้ง ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมานำมาวิพากษ์ให้ท่านได้ฟังในแง่มุมตรงกันข้ามบ้างนะครับ ประเด็นแรกคือท่านดร.สมเกียรติ เข้าใจว่าสำนักพิมพ์มติชนได้ลิขสิทธิ์หนังสือมาแล้ว แต่จงใจไม่พิมพ์
สำนักพิมพ์มติชน เจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือชุด Conversation with ใครต่อใครในเอเชียนี้ก็ไม่ยอมแปลขาย
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านก็ได้ทราบในภายหลังนะครับว่าสำนักพิมพ์ได้จัดพิมพ์เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านยังกล่าวว่า
สำนักพิมพ์มติชนเจ้าของลิขสิทธิ์ แปลเป็นไทยของหนังสือชุดนี้ ยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าได้แปลขายแล้ว มีให้ซื้อผ่านระบบออนไลน์ แต่ที่วางเล่มขายในร้านหนังสือ ผมหามาสองปีเศษ หาไม่ได้นะครับ
ซึ่งกรณีนี้ชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ท่านดร.สมเกียรติเข้าใจผิด ท่านก็ไม่ได้เอ่ยคำขอโทษแต่อย่างใดเลยครับ เรื่องการกลับมาของ ดร.ทักษิณชินวัตร ท่านดร.สมเกียรติก็ ให้ความเห็นว่าท่าน วางแผนที่จะกลับมานานแล้ว ลองฟังดูครับ
พวกเขากลัวผม หมายถึงพวกคนไทย พวกทหาร พวกผู้มีอำนาจในเมืองไทย เขาไม่ไว้ใจผมว่าจะไม่ตามไปล้างแค้น แต่ผมไม่ตามไปล้างแค้นหรอก แม้ว่าผมไม่ได้อยู่เมืองไทย พวกเขาก็ยังไม่ต้องการให้ผมกลับเมืองไทย เพราะเขารู้ว่าเขาแข่งกับผม เอ่อ แข่งกับผมตรงๆ ก็สู้ผมไม่ได้ ดังนั้น ดังนั้นคุณทักษิณบอกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ว่าผมจะกลับไปอย่างไร การกลับประเทศไทยของผมต้องกลับไปอย่างมีเกียรติ ผมจะต้องคอยจังหวะที่เหมาะสม อาจจะตอน เอ่อ อาจจะเป็นตอนปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนธันวาคม อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าคุณทักษิณวางแผน เรื่องนิรโทษกรรมมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ
แต่อันที่จริงแล้วการที่ท่านทักษิณตั้งใจว่าจะกลับมานั้น ก็มีมานานแล้วจริงนะครับ ท่านคงจะจำได้ว่ามีการถวายฎีกาถึง ห้า ล้านชื่อ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อหวังที่จะได้กลับมา อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับของคนไทยที่หวังกลับมาอยู่บ้าน ประเด็นสำคัญที่ท่านดอกเตอร์สมเกียรติพยายามนำเสนอก็คือ อันนี้นะครับ
ปัญหาใหญ่ปัญหาแรกของคำพูดของคุณทักษิณในหนังสือเล่มนี้ก็คือปัญหาเรื่องการพูดพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณทักษิณไม่เคยหยุด ไม่เคยหลบหลีกที่จะพูดพาดพิงหรือตอบคำถาม และทุกครั้งที่ถูกถามคุณทักษิณก็จะตอบตามที่ใจคิด คุณทักษิณยินดีที่จะพูดพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตามที่อยากพูดโดยไม่รั้งรอหรือหยุดคิดอย่างถ่องแท้
แต่ในความเป็นจริงแล้ว บทสัมภาษณ์นี้เนี่ยนะครับไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการพาดพิงหรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเลย ถ้ามีในลักษณะนั้นป่านนี้ทักษิณคงโดนฟ้องในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ทักษิณจะกลับมาทำอะไร ในคำแปลของท่านดอกเตอร์สมเกียรติได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ
จำเป็นไหมที่คุณจะต้องกลับไปเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะกลับไปเป็นรัฐมนตรีที่ปรึกษาอาวุโสให้กับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์แบบที่นายลีกวนยูของสิงคโปร์เคยเป็นอยู่หลายปีได้ไหม คุณทักษิณตอบว่าผมไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรทั้งนั้น ทอมถามว่าคุณจะกลับไปเป็นแบบโซเนียคานธี มีอำนาจอยู่เบื้องหลังเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอินเดียได้ไหม คุณทักษิณตอบว่าผมไม่จำเป็นเลยที่จะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แต่ในภายหลังท่านก็ยังสรุปไปอีกเรื่องหนึ่งดังนี้ครับ
โดยตรงจากปากคุณทักษิณว่า คุณทักษิณจะไม่สำนึกผิดอะไรทั้งสิ้น ถ้าหากกลับมาประเทศไทยอีกก็จะทำแบบเดิมอีกไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าถูกขัดขวางอีกก็จะสู้ไม่ถอย ถูกผลักดันให้ออกนอกประเทศไปอีกก็จะสู้อีกแล้วจะกลับมาอีกอย่างแน่นอน
จริงๆแล้ว ทักษิณมีความตั้งใจว่าจะกลับมา เพื่อที่จะอยู่อย่างสงบไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะแต่ก็ถูกพยายามที่จะมองว่าตั้งใจจะกลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอีก เกี่ยวกับเรื่องที่ทักษิณหวังจะช่วยงานสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ปรึกษานั้น การที่ท่าน แปลอย่างนี้เนี่ยนะครับคำว่า the monarchy world ไม่ได้หมายความว่า เจาะจงถึงพระมหากษัตริย์นะครับหมายถึงราชสำนักหรือสถาบันพระมหากษัตริย์การที่เจาะจงอย่างนี้นี่นะครับถือว่าเป็นการพูดในแง่ที่ให้ร้ายทักษิณ ในแง่หนึ่งการที่ทักษิณไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นองคมนตรี ก็และก็ไม่หวังที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหวังที่จะมาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาตินี่อาจจะเป็นแง่มุมหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ได้มองในจุดดีเหล่านี้บ้างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพี่น้องมุสลิมภาคใต้นะครับ ลองฟังท่านอาจารย์สมเกียรติดู
คำถามของทอมเพลต ถามดังนี้นะครับ ลงไปทางใต้ของประเทศไทยที่มาเลเซีย อดีตนายกรัฐมนตรีมหาเดโมฮัมหมัดเคยเขียนหนังสือที่โด่งดังเรื่องหนึ่งชื่อ The Malay Dilemma ในหนังสือเล่มนี้ท่านอ้างว่าปัญหาของคนมาเลก็คือการที่เป็นคนไม่ทะเยอทะยาน ท่านบอกว่าชาวมาเลไม่ชอบทำงานหนักเขาชอบสนุกกับชีวิตมากเกินไป และคนมาเลก็ไม่มีวันจะพัฒนาประเทศได้อย่างถูกต้องเหมาะสมด้วยวิถีชีวิตแบบนี้ คุณทักษิณก็เลยพูดตอบเสริมในความเห็นของตัวเองบอกว่า มันก็แบบเดียวกันกับพวกคนมุสลิมในภาคใต้ของไทยนั่นแหละ
ประเด็นนี้อาจจะชี้ได้ว่า เขาพูดถึงเรื่องของพี่น้องชาวมาเลและชาวไทยซึ่งส่วนมากเป็นคนมุสลิมเพียงแต่ว่าท่านทักษิณอาจจะ ใช้คำว่ามุสลิมก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าดร.มหาเธร์โมฮัมหมัดพูดนั้นเนี่ยก็คงหมายถึงชาวมาเลซึ่งก็ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนับถือศาสนา อิสลามคล้ายๆกับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านมหาเทคงไม่ได้หมายถึงคนใต้ที่นับถือศาสนาพุทธแบบบ้านเราอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์สมเกียรติพยายามที่จะใส่สีใส่ไข่เป็นนานอยู่เช่นนี้นะครับ
เรื่องต่อไปนี้ ขออัลเลาะห์จงมีเมตตาต่อคุณทักษิณ
เรื่องการให้เงินเสื้อแดงลองฟังท่านอาจารย์สมเกียรติดูนะครับ
ทอมไม่ยอมครับทอมย้ำต่อครับและคำตอบคุณว่าไงล่ะคุณจะตอบว่าไงคุณให้เงินเสื้อแดงหรือเปล่า คุณให้เงินสนับสนุนพวกเสื้อแดงของคุณหรือเปล่าคุณทักษิณตอบมา คุณทักษิณบอกว่า no เปล่าเปล่า ทอมถามว่าเปล่าจริงเหรอ ทักษิณ คุณทักษิณบอกเปล่าเลยเปล่าจริงๆ no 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 three times
คือตามหนังสือเนี่ย ผู้เขียนก็พยายามที่จะเน้นย้ำให้เห็นนะครับว่าทักษิณนั้นไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่อาจารย์สมเกียรติก็พยายามที่จะทำให้เกี่ยวข้องให้ได้อันนี้เข้าทำนองกลับขาวเป็นดำให้ได้นะครับ ดร.สมเกียรติยังให้ข้อสังเกตถึงเหตุผล อีกอันหนึ่งของการกลับมาของทักษิณดังนี้
คุณทักษิณต้องการกลับมาเอาเงินคืน
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในกฎหมายนิรโทษกรรมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแม้แต่น้อย อันนี้เป็นเรื่องของการพูดต่อๆกันไปเอง ซึ่งควรจะให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับ นี่คือทั้งหมดของหนังสือที่ท่านดอกเตอร์สมเกียรติพูดถึงสองครั้ง ก่อนพูดท่านได้ บอกว่า
คุณทักษิณเป็นคนทุจริตคดโกงประเทศชาติจริง และ และคุณทักษิณ ก็เป็นคนโกงเก่งจริง ดังที่ ดังที่คุณทักษิณจะเล่าให้ฟังด้วยตัวเองจากบทสนทนาดังต่อไปนี้ครับ
และครั้งต่อมาท่านยังได้พูดย้ำว่า
คุณทักษิณที่ผมรู้จักดีว่าเป็นคนจริง เป็นคนเก่ง คุณทักษิณเป็นคนทุจริตคดโกงประเทศชาติจริงครับ
แต่ตลอดเรื่องที่ท่านพูดมานั้นไม่มีเรื่องไหนเลยที่เกี่ยวกับการที่ทักษิณโกงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโกงแม้แต่น้อยเลย ในแง่หนึ่งนะครับถ้าเรามองอย่างเป็นธรรมนะผมมองว่า มิสเตอร์ทอมเพลตท่านผู้นี้เนี่ยนะครับได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับทักษิณในฐานะที่เป็นการยกย่องคนไทยส่วนหนึ่งนะครับเพราะเขาเขียนถึงลีกวนยูนะเขียนถึง มหาเทโมฮัมหมัดแล้วก็เขียนถึงบันคีมุนด้วย ในซีรีส์ของหลายๆเล่มของเขาที่เขียนเนี่ยนะครับนับว่าเป็นการยกย่องอย่างหนึ่งด้วยซ้ำไปครับ แม้แต่ทอมเพลตเอง ก็ยังออกมายืนยันนะครับว่าจากการที่เขียนหนังสือและได้สัมภาษณ์ทักษิณมาเขาเชื่อว่าทักษิณไม่ได้โกงอย่างที่ท่านดอกเตอร์สมเกียรติได้ตั้งข้อสังเกตไว้ครับ นี่แหละครับผมเลยต้องขออนุญาตวิพากษ์ความเห็นของท่านดอกเตอร์สมเกียรติ อ่อนวิมลไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ